พูดถึง Gundam เนี่ยมันเป็นหุ่นที่เท่มากอยู่แล้วนะครับ และถ้ายิ่งเป็น Gundam ที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้เนี่ย ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ และเชื่อว่าก็น่าจะมีเพื่อนๆอีกไม่น้อยนะครับ ที่ชอบ Gundam ที่แปลงร่างเป็นยานได้เช่นกัน คลิปนี้ MetalBridges ขอเสนอ 10 Gundam สุดเท่ที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้ มาเริ่มกันเลยครับ ตัวที่ 1 เซต้า Gundam หุ่นตัวนี้เนี่ยนักบินหลักมีหลายคนครับ ทั้งคามิลบีดัน จูโดอาชิตะ และสาวสวยลูลูก้า หุ่นตัวนี้เนี่ยมีบทบาทโดดเด่นในภาคเซต้าและดับเบิลเซต้านะครับ ดีไซน์ตอนแปลงร่างเป็นยานของเซต้า Gundam เนี่ยบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์แบบเลยนะ ไม่เหลือเค้าโครงของหุ่นเลยครับ ด้านหน้าแหลมๆของยานเนี่ยเหมาะที่จะพุ่งชนมาก ตัวที่ 2 ดับเบิลเซต้าหุ่นตัวนี้เนี่ยนักบินหลักก็คือจูโดอาชิตะ โชว์ฟอร์มอย่างเทพในภาคดับเบิลเซต้านะครับ ดีไซน์ของหุ่นเนี่ยอาจจะดูล่ำบึกดูเทอะทะนะ แต่บอกเลยว่ามีความพริ้วมากครับ จุดเด่นคือปืนใหญ่ High Mega Cannon ที่อยู่ตรงหน้าผาก และเมื่อแปลงร่างเป็นยานก็ยังคงเอกลักษณ์ความเทอะทะอยู่ครับ ดูเป็นยานที่อ้วนๆป้อมๆ ใครชอบอะไรที่ใหญ่ๆ จับเต็มไม้เต็มมือ ก็ต้องดับเบิลเซต้านะ ตัวที่ 3 Delta Plus ตัวนี้อาจจะไม่ใช่หุ่นประเภท Gundam นะครับ แต่ก็เท่ไม่แพ้ Gundam เลย ส่วนนักบินที่ขับหุ่นตัวนี้ก็จะนึกถึงริดดี้มาเซนัสจาก Gundam ภาคยูนิคอร์นนะครับ ความเจ๋งของหุ่นตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเฮียคุชิกิสีทองเลย แต่จะมีจุดเด่นพิเศษคือสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ ในร่างยานเนี่ยดีไซน์ก็ดูเฟี้ยวฟ้าวครับ ไม่แพ้เซต้า Gundam เลยนะ ตัวที่ 4 EXS Gundam หุ่นตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวในเรื่อง Gundam Sentinel นักบินหลักคือเรียวรุสุ เป็นนักบินที่ไม่ได้มีฝีมือเก่งกาจอะไรมากครับ ต้องให้ AI Alice ช่วยบังคับหุ่น จึงทำให้สามารถโชว์ความเก่งกาจของหุ่นตัวนี้ได้นะครับ จุดเด่นของหุ่นตัวนี้เนี่ยคือการเสริมเกราะและติดตั้งอาวุธเข้าไปแบบจัดเต็มเลย และแน่นอนว่าหุ่นตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นยานได้ครับ เมื่อเข้าสู่โหมดยานจะเรียกว่า G Cruiser ดูๆแล้วอาจจะรู้สึกว่าใหญ่เทอะทะนะ แต่บอกเลยว่าความเร็วในโหมดยานเนี่ยเร็วอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ตัวที่ 5 V2 Gundam หุ่นตัวนี้เนี่ยมีลูกเล่นเสริมเยอะครับ สามารถติดตั้ง part ชุดเกราะ Assault และปืนใหญ่ Buster เข้าไปได้ด้วย เรียกว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีในช่วงท้ายของจักรวาล UC แล้วนะครับ ความโหดของหุ่นตัวนี้เนี่ยคือ Light of Wing แค่บินผ่านศัตรูก็ตายแล้วครับ และจุดเด่นของหุ่นตัวนี้เนี่ยตรงช่วงอกที่เป็นรูปตัว V สามารถแยกออกมาเป็นยานได้นำมาประกอบกับชิ้นส่วนแขนก็จะกลายเป็นยานอีกแบบหนึ่งนำมาประกอบกับชิ้นส่วนขาก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งครับ และถ้านำยานมาประกอบกับส่วนแขนและขาก็จะกลายเป็นหุ่นเต็มตัว ลูกเล่นเยอะจริงๆเลยตัวนี้ ตัวที่ 6 วิง Gundam ก็น่าจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนนะครับ เพราะตัวนี้มีปีกและสามารถแปลงร่างเป็นยานได้เช่นกัน นักบินหลักคือฮีโร่ยุย เด็กวัยรุ่นธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเลยครับ คนอะไรเก่งรอบด้านจริงๆ ดีไซน์ที่เห็นเนี่ยเป็น Gundam Wing ตัวแรกในฉบับอนิเมะนะครับ แต่ตัวยอดนิยมเนี่ยจะเป็น Gundam Wing Zero Custom Endless War วิงปีกนก ในอนิเมะเนี่ยไม่ได้มีการแปลงร่างเป็นยานให้ดูนะ แต่กันพลารุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยวิงปีกนกสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ด้วยครับ เท่เลย ตัวที่ 7 Gundam Air Master อยู่ในอนิเมะภาค After War Gundam X นักบินของหุ่นตัวนี้คือวิทซู และจุดเด่นของ Gundam ตัวนี้ก็แน่นอนว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ครับ แต่ในโหมดยานจะดูคล้ายๆเครื่องบินมากกว่านะ นั่นทำให้หุ่นตัวนี้โดดเด่นมากในการต่อสู้กลางอากาศครับ และถ้าคนที่ขึ้นขับ Air Master เป็น New Type ด้วยเนี่ย จะสามารถควบคุมหุ่น unit เสริมที่เรียกว่า GW Bit มาช่วยต่อสู้ได้ด้วย แต่เจ้าวิสเนี่ยมันไม่ใช่ New Type ครับ เราเลยอดเห็น Air Master ใช้บิดเลย ตัวที่ 8 Aegis Gundam สุดยอดหุ่นตัวแรกของอัสรันซาร่าจากภาค Gundam Seed จุดเด่นของหุ่นตัวนี้เนี่ยนอกจากจะแปลงร่างเป็นยานหน้าตาประหลาดได้แล้ว ยังสามารถแปลงร่างเป็นรูปแบบอื่นได้ด้วยครับ ซึ่งรูปแบบที่โหดมากเลยก็คือร่างขาแมงมุม ใช้ขาสี่ข้างจับล็อกศัตรูไว้ แล้วก็ใช้ปืนใหญ่ยิงจ่อระยะประชิด ซึ่งคนที่โดนเข้าไปก็ไม่ใช่ใครครับ เทพคีระยามาโตะนั่นเอง โดนเข้าไปขนาดนั้นเนี่ย ใครๆก็คิดว่าคีระต้องตายแน่ๆ และสรุปตายไหม ตัวที่ 9 เจ้าลูกขนไก่ของอัลเลลูยาจากภาค Gundam Double O เจ้าลูกขนไก่ตัวแรกเนี่ยชื่อว่าคิริออส เหตุที่ถูกเรียกว่าเจ้าลูกขนไก่นะก็เพราะว่าตอนแปลงร่างเป็นยานเนี่ย หน้าตามันคล้ายๆลูกขนไก่ที่เราใช้ตีแบตเลยครับ และในซีซั่น 2 ก็ถูกอัปเกรดเป็นเอริออส Gundam แน่นอนว่าแปลงร่างเป็นยานได้เหมือนกันครับ ลูกขนไก่เวอร์ชั่น 2 เท่ปะล่ะ และหลังจากนั้นในภาค The Movie ก็ถูกอัปเกรดเป็น Gundam ฮารุตดีไซน์ล้ำขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ยิ่งตอนแปลงร่างเป็นยานเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่ และตัวที่ 10 Gundam Age 2 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่มากนะครับ ทั้งในโหมดหุ่นยนต์และในโหมดยานรบ นักบินหลักคืออาเซมุ อาซุโนะพระเอกรุ่นที่ 2 จากภาค Gundam Age นะครับ เทคโนโลยีของ Gundam Age 2 เนี่ยถูกพัฒนามาจาก Gundam Age 1 หุ่นของพ่ออาเซมุ และหลังจากนั้นข้อมูลของ Age 2 ก็ถูกพัฒนาต่อเป็น Gundam Age 3 หุ่นของลูกอาเซมุอีกทีนึง ซึ่งจุดเด่นของ Age 2 ที่แตกต่างจากอีก 2 รุ่นนั่นก็คือมันสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ครับ โหมดยานของ Age 2 เนี่ยผมว่ามันสวยมากเลยนะ ปีก4เส้นเนี่ยมันดูเท่มากเลยครับ และนี่ก็คือ 10 Gundam ที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้ เป็นตัวที่เราอยากจะแนะนำนะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหน แต่จริงๆ หุ่นที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้เนี่ย ก็ยังมีอีกหลายตัวนะที่ไม่ได้พูดถึง สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงหุ่นยนต์ที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้เนี่ย เพื่อนๆนึกถึงหุ่นตัวไหนอีกบ้างครับ จะเป็นจากเรื่อง Gundam ก็ได้ครับ หรือเป็นจากเรื่องอื่นก็ได้นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะต่อกันพลาให้สนุก สวัสดีครับ